อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะครับแวะเวียนกลับมาอีกครั้งอย่างคึกคักนะครับ
อือฮึ
และถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสนุกที่หลายคนเนี่ยรอคอยเพราะว่าแฟนๆของ
อ่าฮะ
AF เนี่ยเยอะมาก
ใช่แล้ว
ทั่วประเทศเตรียมสนุกได้เลยครับกับงานนี้กรุงศรี
อืม
AF All Season 2011 นะครับซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่รวบรวมเอาเหล่าบรรดานักล่าฝันจาก
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
AF นะครับมารวมไว้เขาบอกว่ามากที่สุดเท่าที่เคยจัดคอนเสิร์ตมานะครับงานนี้นำทีมโดยพี่บอย
อืม อืม อ่า
AF2
ว้าว
พี่ตุ้ย AF3
โอ้โหเท่มาก
น้องนัท AF4 นัททิว
น่ารักที่สุด
AF5
โอ้โหนี่ก็ชนะเลิศ
มาเป็นหัวเรือใหญ่กันแบบสุดยอด แล้วก็มีน้องๆ
อือฮึ
AF ในแต่ละปีเนี่ย
ค่ะ
โหตีว่าจริงๆ ถ้ารวมกันมาเนี่ยนะเกือบ100เลยนะ
เออ เออเฮ้อโอ้โหหลายหลายชีวิตเลยทีเดียวรับรองบนเวทีกระหึ่มมันอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ ถูกต้องลองดูภาพบรรยากาศครับ
อือฮึ อืม
เรียกว่าขนกันมาเกือบจะหมดบ้านเลยทีเดียวค่ะสำหรับงานแถลงข่าวเปิดตัวกิจกรรมเทศกาลแห่งความสุข กรุงศรี AF All Season 2011 ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งปีนี้ก็รวบรวมเอาเหล่านักล่าฝันบ้าน AF ตั้งแต่รุ่น 1 ถึงรุ่น 8 มาไว้อย่างคับคั่งเลยทีเดียวค่ะ โดยแบ่งออกเป็น 4 ทีม ซึ่งก็ได้หัวหน้าทีมตัวจี๊ดอย่างหนุ่มบอยพิษณุ AF 2 ตุ้ยเกียรติกมล AF 3 ณัฐศักดาธร AF 4 และนัทนัททิว AF 5 มาเป็นหัวเรือใหญ่พาลูกทีมร่วมลงแข่งขันกีฬาสุดท้าทายกิจกรรมโหดมันฮาครบรสค่ะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยทีเดียว พร้อมคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มอย่างที่แฟนๆ ตั้งตารอ ซึ่งก็มีบรรดาแฟนคลับขาประจำตามมาถือป้ายไฟเป็นกำลังใจอย่างแน่นเช่นเคยค่ะ ที่สำคัญนอกจากทุกคนจะได้สนุกสนานกันแบบเต็มอิ่มกับเทศกาลความสุขครั้งนี้แล้ว ทุกที่นั่งจะนำไปร่วมบริจาค 100 บาททันที ให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะ
มาแถลงข่าวนะครับคอนเสิร์ตกรุงศรี AF All Season ครับผมซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่รวมนะครับ AF 1 ถึง AF 8 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะร้องเพลงให้ทุกคนฟังแต่ว่ามีกิจกรรมร่วมสนุกกันตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับผมในวันที่ 12 พฤศจิกายนครับผม
กิจกรรมเนี่ยภายใน Impact Arena เนี่ยเราจะเปลี่ยนให้เป็นแบบสนามกีฬาแบบโหดมันฮาเลยสนุกสนานเลย
ใช่ มีกีฬาแบบว่ากีฬาจริงจังแบบว่าฟุตบอลก็มี
กีฬาธรรมดาก็มี
หรือว่าเป็นกีฬาแบบโหดมันฮาที่เราเห็นในเกมโชว์เกาหลีเกมโชว์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
ฮะ ครับผม
แล้วนอกจากนั้นก็คืออันนั้นเป็นภาคกลางวัน
ถูกต้อง
ภาคกลางคืนก็จะเป็นคอนเสิร์ตแบบว่ารวมทุกสไตล์เพลง ไม่ว่าจะเป็นอะคูสติกร็อกป๊อปแดนซ์มาหมดแน่นอนครับ
อือฮึ ครับผม
แล้วที่เห็นกันอยู่นี้เราแบ่งกันเป็น 4 ทีมนะครับผมนี่คือหัวหน้าทีมเล่าหน่อยว่าตัวเองเป็นยังไงบ้าง
ครับผมทีมนั้นก็เป็นทีม Winter นะครับ วันนี้ก็แต่งตัวมา winter มากนะครับแต่เหงื่อตกเต็ม
ซึ่งตอนนี้ร้อนมาก
ฮะ
ที่แล้วนะครับ winter ได้ที่มากตอนนี้
ทีมสองครับ
น่ากลัวมากก็ไปผมเป็นสปริงนะครับผมก็จะเป็นยังไงก็ต้องไปดูนะฮะก็สนุกสนานกัน
ครับผม summer ครับร้อนแรงครับร้อนแรง
ครับผมสำหรับผมนะครับคือทีม Autumn ครับ
อ่า
สิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นที่ในงานครับรับรองครับรับประกันความมัน ผมเชื่อว่า AF แต่ละคนครับทั้งเก่าทั้งใหม่ครับได้โชว์ของกันในวันนั้นแน่ๆนะฮะ
ถูกต้องก็คือจะมีหลายรสชาตินะไม่ว่าจะเป็น dance อะคูสติกหรือว่า R&B หรือว่าเป็นร็อกเป็นป๊อปคือทุก
ครับ
ลูกทุ่งก็มี
ใช่ลูกทุ่งก็มีนะฮะคือแบบแฟนคลับทุกคนที่จะได้มาฟังเพลงแบบหลากหลายสไตล์กับพวกเรา AF นะฮะและที่สำคัญงานครั้งนี้เนี่ย
อืม
คือด้วยช่วงนี้เนี่ยภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยกับ
ครับ ใช่
น้ำท่วม
ครับผม
นะครับคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยคนที่มาดูเราทุกคนนะฮะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือน้ำท่วมด้วย เพราะทุก
ครับ
100 บาทต่อ 1 ใบคอนเสิร์ตนะครับก็เราจะบริจาคให้กับมูลนิธิอะไรครับ
ครับ ครับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ครับผมก็
ครับ 12 พฤศจิกายนนี้นะครับ
พฤศจิกายน
จองบัตรได้ด้วย v-booking.com ครับผม
ครับ
ค่ะแค่เห็นโฉมหน้าของหัวหน้าทีมและเหล่านักล่าฝันแต่ละทีมก็สูสีกันขนาดนี้ ใครอยากไปเชียร์พวกเขาทั้ง 4 ทีมประลองฝีมือกันแบบเต็มๆแล้วล่ะก็ 12 พฤศจิกายนนี้ไปมันกันได้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
เย
มีหน้าไหนต้องแบ่งเป็น 4 ทีม
้
เพราะเขาทำเป็นแบบ
อือฮึ
Four Season ไงจะได้แบบแข่งกันอย่างเงี้ย
อืมใช่แล้ว อ่ะสาวก AF สาวกนักล่าฝันทั้งหลายส่งข้อความมาเป็นกำลังใจหน่อยละกันเนาะอ่ะรายงานตัวหน่อยละกัน
ใช่ครับ
แล้วก็หนุ่มๆเขาก็ออกมาบอกว่าจะจัดเต็มเต็มที่สำหรับงานที่มันจะเกิดขึ้นนะจ๊ะ
อือฮึ ใช่ครับ 12 พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
อือฮึ อืม
เอาล่ะตอนนี้